กากหมากมันอะไร
อันนี้ก็ เป็นรายการโชว์นะครับ
สมัยก่อนที่
คือพระสมเด็จวัดระฆัง
กากหมากนี่ต้นหมากจริงๆนะ
พิมพ์เกศทะลุซุ้มครับ
ที่เรามาทำพื้นนะ
หลายอย่างก็ตรงตำราอาจารย์
ทำพื้นกดเข้าไปนะ ครับก็เรียกกากหมาก
เซียนได้กล่าวไว้ ก็ช่วยดูครับ เริ่มตั้งแต่เกศก็ได้ครับ
ก็
ดูชนิดของเกศครับ
อย่างที่แจ้งไปนะ ก็ เป็น
ครับ ดูตั้งแต่ชนิดของเกศ
ผู้เล่าผู้เฒ่า ผู้แก่หรืออาจารย์
ตรงไหนสะบัดอุ๊ย อ๋อ ตรงไหนสะบัด ตรงไหนตรงก็ดูครับ
อุ้ย ที่สมัยก่อนเก่งๆสอนผมหลายคน
นะครับ ไม่ตรงตามตรงมุมไหนก็ประมาณนั้นครับ
เรา ย้อนเวลากลับไปดู
ครับ
ถึงได้รู้นะไม่ใช่นะเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีคนมา
นี่ครับเกศ บริเวณผิวหน้าครับ
ด่า
ซุ้มครับ
รู้ได้ไงกลัวเปล่านะมันก็จะ
ซุ้ม มีรอยขยักตรงไหนตรงไหนก็ดูครับ
คนที่เข้ามาแซวประจำ
แต่ผมขี้เกียจจะเล่าว่าผมเห็นอะไรมากกว่าที่คนทั่วไปแบบว่าเห็นนะครับ
แต่จริงแล้วก็คือเหมือนวันเนี้ย ป๋าต่อยเล่าให้คนฟัง
ที่ขยักเพราะอะไรมันเป็นอะไรถึงขยัก
ผ่านไปอีก 10-20 ปีมันก็จะเป็นอาจารย์
มันแล้วมันขยักเหมือนรูปร่างอะไรอะไรเงี้ยครับผมเห็นมากกว่านั้น
มาสอนต่อ
แต่ผมขี้เกียจ
แล้ว
ไม่ต้องบอกครับ เดี๋ยวเพราะว่าพอบอกไปพี่ก็ไม่เห็นมันก็เสียเวลาเปล่า
สมมติผมสอนไป บางคนอาจจะเป็นแล้ว
ครับ ความเก่าความซุ้มครับ
ไม่ใช่
ม้วนไงที่ว่า
เป็นนะบางคนถ้าคุณเป็นอย่างเดียวรู้เลย
นี่ซุ้ม ครับ
มันก็จะเพิ่มความรู้ครับ
ครับซุ้มนะครับ
มันก็อีก
นี่ครับ
หน่อย
แล้วก็เพิ่ม
เพิ่มอีก
ท่านที่ไม่รู้ก็ได้รู้
ซุ้มเล็งๆไปด้วยครับ
นั่นเองนะครับ
เพราะว่าคุณก็เข้าใจว่าเจ้า เอาพระนี่มา
ซุ้ม
4-5 องค์ 3-4 องค์เนี่ยมาเรียน
โอเค ด้านข้างเดี๋ยวถ่ายดู
เทียบไปฟังดู
รูปหน้าตรง
ก็น่าจะมีคนสอน
หดซูมนิดนึงครับ ต่อไปครับด้านนี้ครับ
ผมเสียเวลาแล้วต้องใช้เวลา
แล้วก็เอียงลงครับ
ไม่ ว่าข้างหลังข้างหน้าเพราะผมสอนละเอียดมาก
เอียงลง ด้านข้างครับ
ไม่ว่า จะเป็นวัดระฆังผมหรือว่าสมเด็จหรือว่า
ตรงไหนเบ้ตรงไหนเอียง
หลวงพ่อทวด ผมจะสอนจะหมด
ฐานไหนเบนไปทางไหนพี่ก็ดูครับ เพราะว่าดูแต่ละด้านจะไม่เหมือนกันเลย
อันนี้คือด้านหลังแบบ
ดูด้านนี้ฐานนี้ทิ้ง ดูด้านนั้นฐานนั้นทิ้งอะไรครับ ดูฝั่งเดียวไม่ได้
เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังแบบต่างๆที่
มันมี
นะครับดูจากหัวลงล่างนะ
เราเคยสอนไป แล้วเราก็จะให้
ก็จะเห็นอีกแบบนึงครับ
เพื่อ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบเป็นความรู้
ดูจากด้านข้างลงล่าง
เล็กๆน้อย
มันจะ
ผมไม่ต้องเล่านะ ว่าพี่จะดูอะไรพี่ก็เล็งเอา
เนี่ย มีหลายแบบ
ขอบสันขอบอะไรเงี้ยครับ
อย่าเข้าใจว่าพอกลับมาไม่กลับมาเกเลยไม่ใช่
ว่า มันพอจะเป็นพระแท้ได้ไหมครับ
เนี่ยใช่ทุกองค์แล้วเนี่ย
แล้วก็ขอบสันแขนร่องลึกอะไรเงี้ย
องค์แรกเนี่ยก็จะมีรถ ต่าง
รบกวนช่วยกันดูครับ
นะท่านที่รับชมเราบ่อยๆก็น่าจะรู้แหละ
ครับ
อันนี้จะชัดมากเลยมูตัดแค่รอบ
แต่องค์เนี้ย จะไม่เรียบเท่านั้นเอง
ไม่เรียกมันก็ไม่เกี่ยวไม่เป็นไร
ส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าลงรัก
ไอ้นี่ลงรัก
แล้วไป ไม่ใช่ด้านบน
อ๋อนี่ลง
ด้านบนนี่คือลงรักมาแล้วก็
รักแล้วก็
น่าจะเอาออก
ออกไม่หมด
เอาออกไม่หมด
มันเซ็ตก็ครับนะครับให้พี่ดูตามขอบสันแขนขอบอะไรเงี้ยผมก็บอกว่า
ไอ้นี่ก็
ผ่านการใช้
ผ่านการใช้แล้วก็ที่
นี่ครับ
ปูนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเหือ ใช้มา10 20 30 ปีเหือมันกัด
ให้ดูครับ สัก 10 นาทีครับดูกันไปเกียรติทะลุซุ้ม
แต่ก็ยังมีรอยแตกบ้าง เพราะนั้นเนี่ยเป็นแบบต่างๆที่เราไปหา
ขอบสันฐานครับ
นะครับแบบต่างๆ
เป็นสันไหม หน้าสันเป็นไงฮะ
สำคัญมาก เพราะนั้นเนี่ยเราก็มีแบบต่างๆท่านจะได้รู้ว่า
เห็นนะ สันมันก็จะคมในมันเขาเรียกเป็นสันอยู่ส่วนนี้ครับถ้าเราส่องไม่ได้ฉากก็จะไม่เห็นถ้า
จริงๆแล้วสมเด็จวัดระฆัง แบบเดียว
ใช่ตอนนี้เขาเรา
ได้ฉากปุ๊บก็จะเห็นได้อ๋อสันมันอยู่แนวนี้ครับมันจะมีเขาเรียกพื้นที่
ตอนนี้ผม สอนไป5 แบบ
เป็นหน้าสันมันจะไม่ใช่ว่ามนๆแหลมๆนะครับเนี่ย
เมื่อกี้แบบ
นี่ครับ
เมื่อกี้ออกเนี่ยเรียก
ขอบสัน
ปาก ยังมีอีกนี่ที่เป็น
เห็นนะ ทุกสันเลยนะ
เส้นๆแต่ว่ายังไม่เจอพระ
ขอบสันนะ
เป็นขีดๆอย่างเงี้ย หยาบๆไอ้นั่น
ขอบสัน
จะไปเจอ ไอ้เนี่ยไม้กระดาษก็ ไม้กระดาษจะเป็นช่อง เรากด
ขอบสันนะ
ก็ไป หาดูกันได้
ขอบสันจบละ
EP ต่างๆ
ปั๊บ ดูพุนปูตรงปูไต่ก็เห็นนะพี่ความเก่าเม็ดมวลสารเห็นชัดนะครับ
38
ต่อไปครับด้านข้างครับ
55ไม่ได้ใบ้หวยนะท่านไปดูย้อนหลัง
ลุงขอวางไฟฉายก่อนด้านข้าง
แล้วก่อนหน้านี้นี่มีแบบนี้หรือเปล่า
ด้านข้างกับพุน
มี แต่ว่า
ด้านข้างก่อนไปด้านหลังด้านข้างครับ
จะเป็นพระพวกถันแซม
ผมไม่ได้ซื้อมานะครับอันนี้
แต่ตอนนี้เราเน้นไปทางพิมพ์ใหญ่
มรดกตกทอดมา
ใหญ่เพราะว่า
นี่ครับ
อย่าง
เป็นมนเป็นอะไรเงี้ย
นี้เนี่ยองค์พุทธเนี่ย
ดูซุ้มที่มันทะลุขึ้นมาครับ
ที่เรามาสอนเนี่ยเพราะว่า
มันแยกออกซ้ายออกขวาด้วยนะใช่ไหมครับ
มีสมาชิก
มันโยกเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นนะว่า
เรียกร้อง
request แล้วเราวันนั้นก็นั่ง
องค์เซียนไอองค์ครูเขาจะแยกอะไรเงี้ย แยกออกด้านซ้ายด้านขวาให้นะ
คุยกันว่าน่าจะ
เนี่ยครับ
มาสอนบ้าง ก็เห็นว่า
ผมจะบอกให้สิ่งที่ผมเห็นมากกว่าที่คนอื่นเห็นนะ
นี้นี่
บริเวณเนี้ย
ก็อย่างที่บ
มันมีลวดลายอะไรหลายๆอย่างครับเนี่ย
อกนะครับมีจริงๆแล้วมีองค์
มันไม่ใช่แค่ซุ้มระฆังครอบแก้วแน่นอนแต่ผม
เดียวนะ
ขี้เกียจเล่าแล้วกันนะเนี่ยบริเวณเนี้ย
ที่ท่านแบบ มีแบบ มีลง
ผมบอกได้เลยว่าทำไมผมถึงมั่นใจว่าเพราะว่ามันเป็นลาย สักอย่างหนึ่ง แม้กระทั่งบริเวณหัวไหล่ท่าน หัวไหล่ท่าน
จริงๆเป้าเนี่ย
ที่บอกว่าไหล่ด้านซ้ายไม่ติด
ผมว่า คุณต้องสังเกตผมว่าอยู่
อะครับ มันจะมีเหมือนกับอะไรอะวิ่งผ่านไหล่ท่านป๊าบแล้วขึ้นไปเป็นเลยไหม ขึ้นไปเป็นเหมือนตาลปัตร
ผมเรื่องไม่ไปยุ่งเราไม่
ผมไม่ใช่ว่าโม้นะ เนี่ยเหมือนตาลปัตรอะไรสักอย่างแต่ถ้าพี่คือมันต้องส่องกับไฟถ้าพี่ไม่ได้ส่องกับไฟพี่
ที่จริงผมไปดูไปขอดูเขาก็ให้ แต่นี่มัน
ทางพี่ไม่เห็นแน่นอน
เนื้อ
เช่นฐานเหมือนกันฐานเนี่ย
ไปขอดูแล้วมันมีปัญหามันจี้มาปล้น
ฐานเหมือนรางระนาดเลยถ้าไม่ส่องกับไฟก็ไม่รู้หรอก
ขาย อะไรนี่เราสู้
มันขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเรือพยัคฆ์อะ
เพราะงั้นไม่จำเป็นไม่จำเป็น
นะ เขาทำแต่ผมไม่รู้นะว่าชนิดนี้เขาเล่นกันหรือเปล่าแบบว่าเนี่ยฐานนะ
ก็ดูรูปแล้วรู้ว่าแท้แล้วแค่
ขึ้นลงขึ้นลงมันได้ balance มันได้ทรงหมดมากนะอันนี้ผมต้องยอมรับว่า
อันดับสองก็คือรู้ประวัติ
น่าจะเป็น
พอเรารู้ประ
ถ้าฝีมือก็ต้องระดับช่างหลวงครับ
วัตินี่เรามาดูรูป
แล้วก็เส้นบังคับปงบังคับพิมพ์กรอบเกิดก็ดูเองพี่ นี่สมัยนี้
เขาว่าเราไปฟังก็ไม่ได้เฮ้ยแท้รูป
กรอบบังคับพิมพ์เห็นไหม แล้วแต่ นี่ขนาดนี้นี่เส้นกรอบบังคับพิมพ์อะไรเงี้ย
ต้องใช้ตา
กรอบเนี้ยแล้วก็กรอบบังคับเนี้ย
จำไว้เลยต้องใช้ตา
วิ่งเส้นเนี้ยผมไม่รู้ ผมไม่ส่งประกวดอาจารย์สมานอาจารย์สมานบอกว่าบริเวณนี้ครับ
ใช้หูฟัง
มันไม่ลึกนะนี่บริเวณฐานเนี่ยมันไม่ลึกนะ ร่องด้านในนี้เขาบอกว่าร่องด้านในนี้มันต้องลึกเนี่ยร่องนะครับร่องนี้มันต้องลึกเท่ากับด้านล่างอะไรครับผมก็ครับแต่ผมดีใจที่ได้เจออาจารย์สมานผมแอบดีใจมากเพราะผมแอบเคารพท่านมานานผมนอนดูตลอด8 เดือนก็ศึกษาจากตำราท่านแหละครับที่ว่าได้เรื่องที่ว่าได้รายละเอียดอยู่คนเดียวเลยคนอื่นยังไม่ถึงครับคนอื่นสู้ไม่มีใครสู้ท่านได้เลยผมดูมาเป็นร้อยคลิปแล้วทุกอย่างไม่มีใครสู้ท่านได้เลยอันนี้ต้องยอมรับ อาจารย์สมานอาจารย์ต้อยเนี่ยยอมรับอาจารย์ต้อยก็มีความลับอีกแบบหนึ่งอาจารย์สมานก็มีความลับอีกแบบหนึ่ง
หลังหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่า
ผมก็เอาความลับที่แบบว่า ของแต่ละคนอาจารย์ต้อยบอกด้านหลังไม่เหมือนใครนะด้านหลังปลอมไม่ได้นะอะไรผมเปิดด้านหลังเนี่ย
ต่างกันเยอะ
ด้านหลังปลอมไม่ได้นะด้านหลังไม่เหมือนใครนะ อย่างเงี้ยอ๋อผมรู้แล้วทำไมอาจารย์ต้อยถึงไม่พูดว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงปลอมไม่ได้ ทำไมถึงอะไรเงี้ยคือแต่ผมก็ไม่รู้นะรูปอะไรแต่ลักษณะคือน่าจะพวกเกี่ยวกับลายผ้าโบราณอะไรเงี้ย
จะเห็นว่าพระ
ครับลักษณะอย่างเงี้ยครับ แต่ดูเหมือนกับถ้าดูกลางวันก็เหมือนกับพวกอะไรนะ เขาเรียก แตกธรรมดาดูธรรมดาไม่รู้หรอกแตกธรรมดาแต่พอมาส่องไฟอะไรเงี้ยให้ดูเนี่ยมันจะรู้เลยว่ามันคือแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ธรรมดาอย่างที่อาจารย์ต้อยเมืองนนท์พูด
จริงว่า
แล้วก็ขนาดขององค์พระนี่ก็ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ
เขาส่วนมากจะ
มันเป็นชิ้นฟักคำว่าชิ้นฟักก็เหมือนกับแบบข้างบนสอบข้างล่างห่าง
แต่ว่าจริงๆแล้ว
อาจารย์ต้อยก็พูดถูกเลยว่าให้ผมหันหลังดูผมก็รู้ว่าอันไหนหัวอันไหนท้าย
วัดระฆัง เป็นเนื้อ
อาจารย์เขาแสดงว่าเขาต้องเคยเห็นองค์เตียงมาจริงๆอันนี้ผมต้องยอมรับ
ยุมันมาก
อันนี้ต้องยอมรับครับ คือบางอย่างมันดูเข้าไงผมอันไหนไม่เข้าผมก็บอกไม่เข้าอันไหนเข้าก็บอกเข้า
ใช่เนี่ย
เกศเป็นไงหัวเป็นยังไงแขนเป็นยังไงอกเป็นยังไงไหล่เป็นยังไงน่องขาเป็นยังไงโต๊ะเป็นยังไงเส้นไหนชนไม่ชนไหนอย่างมุมนี้เขาบอก
ว่าเขาเนี่ยเคย
น่ะไอ้มุมไหนชนบ้างไอ้มุมนี้ชนไหมอะไรเงี้ยพอมองรูปแบบรวมอะไรเงี้ยครับแม้กระทั่งรูปปูนปูไต หรือว่าเม็ดมวลสารหรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่อาจารย์พูดมาผมแกะทุกรายแบบว่าดูทุกรายละเอียดที่อาจารย์ทุกคำพูดเลย ก็ขอบพระคุณมากเลยที่อาจารย์ช่วยสอนนะครับผมจริงๆผมไม่เคยรู้เรื่องพระเครื่องหรอกผมจะดูเท่าที่พระผมมีเท่านั้น เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อขายพระไม่ได้อะไรสักอย่างครับ อันนี้ไม่ใช่ ว่ามันชิ้นฟักแค่พระนะ ผมจะบอกให้ว่าขนาดกรอบเข้ามาเดิมๆเนี่ยเป็นกรอบเงินนะครับกรอบก็ยังเป็นชิ้นฟักเลยผมวัดขนาดอะ กรอบยังขนาดชิ้นฟักเลยเล็กกว่ากัน2 มิลอะหัวกับล่างเล็กกว่ากัน2 มิลเนี่ย คือมองว่า ข้างล่างมันฐานมันอ้า2 มิลอะคือบนสอบล่างห่างอะขนาดกรอบยังชิ้นฟักเลยผมไม่ได้โม้
แต่ไม่มีกลางคืนนะ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินนะอันนี้น่าจะเป็นเงินหรือตะกรุดหรืออะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ครับแต่ได้มาด้วยผู้ใหญ่ด้านล่างมีเหมือนมีเขียนชื่อด้วยด้านใต้เนี่ย ได้มาเพราะบาทเดียวก็ไม่เสียครับเหมือนกับแบบว่า ต้องหลายอย่างต้องคิดดีทำดีด้วยนะอันนี้ผมไม่เชื่อว่าสอนใครหรอกแต่แบบว่า ถ้าคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันอาจจะเข้ามาในชีวิตก็ได้ครับ
มีสายลุกก็มี
แล้วก็ เอาดูพระต่อครับ พระก็เห็นหมดแล้วนะพี่มีแค่นี้ครับไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นไปประกวดมาแล้วอาจารย์บอกไม่แท้แต่ผมไม่แท้ก็ไม่เสียใจหรอกแต่แค่น้อยใจว่า อาจารย์สมานมาบอกตอนหลังว่าแท้ว่าไม่แท้นะแต่คนตรวจคนแรกโอ้โหพี่เขาแบบนิ่งเลยแบบไม่บอกเลยว่ามันเป็นยังไงไอเราเนี่ยเก็บรอ8 เดือนเพื่อจะไปสู่ราชการเลย แล้วก็ หลายอย่างที่ผมมีมากกว่าหลายอย่างที่ผมมีมากกว่าองค์เซียนนะ จริงๆผมพูดจริงมีมากกว่าองค์ที่ในบรรดาเซียนยกเขาเป็นครูอีก แต่ เซียนไปรับรองว่าองค์พวกนั้นเป็นองค์ครู แต่ดูของเรา แป๊บเดียวเลยดูของเราเหมือนไม่ใช่พระเหมือนของปลอมเหมือนดินปั้นอะอะไรเงี้ยไม่ได้คือผมไม่ได้ซื้อขายด้วย พี่ต้องแบบว่าหลายๆท่านเซียนต้องมีมาตรฐานในการตรวจดูพระ ไม่ว่าคุณจะเอาพระไปทำอะไรครับเราต้องอธิบายพระที่คุณมีอะไรอย่างเงี้ยครับให้เจ้าของพระรู้ คุณจะขายไม่ขายผมไม่รู้แต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าไม่ใช่แบบนี้นะใช่แบบนี้นะ มันใหม่นะแบบนี้เขาเรียกใหม่แบบนี้เขาเรียกเก่าอะไรเงี้ย5 นาที10 นาทีคุยบอกเขาได้บอกให้คนที่ว่าเสียเงินเพื่อว่าเป็นการเข้าไปได้ ตรวจสอบพระครับต้อง400ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันนะครับนั่นแหละบอกเขาสักนิดนึงอะพี่โอ้ยเขาดีใจแล้วผมว่านะคนนึงบางคนถือตะกร้าหน้าผมนี่เป็น10 องค์เลยนะองค์400 4,000เลยนะบางคน8 องค์ผมถามพี่กี่องค์กี่องค์เขาใช้เวลาดูไวมากดูเหมือนกับแบบงานกิโลเลยอะแบบโหย คือเหมือนถ้าเป็นเจ้ามือไพ่ป๊อกกิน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 อย่างเดียวเลยเงี้ยไม่ได้พี่เหมือนหมอดูอะถ้าเราจะเป็นหมอดูที่ดีได้เราก็ต้องมีการคุย entertain ลูกค้า สอบถามลูกค้าไม่พูดเราก็ต้อง ชวนลูกค้าคุยอะไรเงี้ยพี่อย่างน้อยๆพี่มันถึงว่าเป็นอาจารย์ไงเขาบอกคนพูดไม่เก่งเป็นอาจารย์ไม่ได้พี่
หน้าอกนี่
อันนี้ต้องยอมรับเลยพี่ ดูพระเก่งก็จริงแต่พูดไม่เก่งมันก็ไม่ได้พี่ แต่ต้องยอมรับว่าอาจารย์สมานคลองสามกับ อาจารย์ต้อยเมืองนนท์เนี่ย เป็นปรมาครูเลยในทุกๆไลฟ์ที่ผมดูมาคนอื่นนี่ยังอีกไกลผมบอกได้เลยนะถึงอายุเยอะก็ยังอีกไกล คืออาจารย์สมานกับอาจารย์ต้อยนี่คือไม่ต้องถือพระในมืออ่ะ แต่เล่าเรื่องได้ว่าพระต้องเป็นแบบนี้
ผมก็ไม่ขาย
อันนี้ถือว่ามีมาตรฐานครับอาจารย์ครับผมจะไม่ลืมบุญคุณที่อาจารย์สอนมาเพราะว่าผมชีวิตผมเกิดมาก็แบบว่าไปโรงเรียนครับผมไม่เคยใช้ชีวิตในแบบตลาดสนามพระไม่เคยเลย
ว่าอนาคต
ไม่เคยไปเดินไม่เคยอะไรเลยครับแต่แค่ว่าพอเมื่อเราได้พระสมเด็จวัดระฆังมาองค์หนึ่งที่ เขาเช่าหากันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่อยู่ดีมาตกที่มือเราโดยที่เราไม่ต้องเสียสักบาทเนี่ยผมก็เลยอยากเชื่อว่าผมมีบุญจิตบารมีจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นพระปลอมหรือ หมู่มารผจญมาหลอกให้เราดีใจอะไรเงี้ยหรือว่าท่านอยากมาดูอยู่กับเราจริงๆอะไรเงี้ยครับเนี่ยบททรงบทสวดผมก็ยังต้องถ่ายมาไว้บูชาเลยผมไม่เชื่อว่าจะไป นี่อย่างเดียวว่าจะเอามาเก็งราคาเดียวผมใส่คอบูชาเช็ดท่านทุกวัน ใครบอกห้ามเช็ดผมเช็ดทุกวันอ่ะเอาท่านมาเอานี่เช็ดท่านแล้วก็โมทนาสาธุนึกถึงท่าน ได้ท่านมาก็รีบไปวัดเลยครับ
มันไม่เอาแน่ไม่ได้
รีบไปวัดไปบอกท่านอ่ะแบบว่าไปท่อง ชินบัญชรเราก็ท่องไม่เป็นนะไปนั่งคุกเข่าอ่านอ่ะ
แต่ปัจจุบัน
ผมว่าคนอ้วนนะปวดขาเกือบตายแต่ผมต้องทนอ่านแบบว่าเราได้พระท่านมาแล้วนะ
30 ปีแล้ว
ก็ขอแบบว่าให้ท่านคุ้มครองด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อันนี้ก็แค่มาแบ่งปันกันดูแท้ไม่แท้ ไม่รู้หรอกแต่ผม เราเท่านั้นนะที่รู้ว่าถ้ามันตรงตามพุทธศิลป์เนี่ยอันไหนที่มันปลอมได้ปลอมไม่ได้เราก็จะรู้ เพราะว่าพระปลอมใน Lazada นี่ผมดูมาเป็นหลายสิบองค์แล้วอันไหนไม่ได้นู่นผมแช่น้ำทิ้งแช่แฟบบ้างแช่กดเกลือบ้างพังไปหลายองค์แล้วครับ
แม้แต่มีเขาก็
ครับก็เลยมาแบ่งเล่าสู่กันฟังครับ โอเคครับผมนาวินวราศิลป์ครับ
เพราะว่าไอ้พวก